สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆคน มื้อนี้สิพามาเฮ็ดฮอร์โมนนมสดพี่น้อง เดี๋ยวเรามาลงมือกันเลย อันดับแรกก็ตัดนมเป็นนมจืดเนาะพี่น้อง เอาใส่เบิดกล่องเลย หลังจากนั้นเราก็ใส่เอ็มร้อยพี่น้อง ฝาหนึ่งใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นก็ใส่ผงชูรส 1 ช้อนโต๊ะพี่น้อง ใส่ลงไป ก็คนๆให้เข้ากันจนผงชูรสละลาย หลังจากนั้นเราก็เอาน้ำพี่น้องใส่ในกระบอกฉีด ผสมน้ำ 1 ลิตรต่อฮอร์โมนนมสด 3 ซีซีพี่น้อง หลังจากเราเขย่าเสร็จแล้วพี่น้อง เราก็มาเตรียมน้ำใส่กระบอกฉีด แล้วก็ผสมฮอร์โมนนมสดเข้าไป 3 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตรพี่น้อง เราก็นำไปฉีดผักเราได้เลย ฉีด 2 ถึง 3 ครั้ง 2 ถึง 3 มื้อพี่น้อง ขอโทษขออภัย เดี๋ยวสิพาไปฉีดใส่ผักเราพี่น้อง อันนี้คือผักที่แม่น้องพอเพียงปลูกไว้เป็นไฮโดรโปนิก กำลังงามพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่มความหวานกรอบให้ผักได้ ก็สิมีผักขึ้นฉ่าย ผักกวางตุ้ง ผักบุ้ง ผักสลัด ก็ลองเบิ่งค่ะพี่น้อง ว่ารสชาติเพิ่นสิออกมาเป็นแบบใด ก็อายุเกิน 30 มื้อขึ้นไปพี่น้อง
เดี๋ยว หดผักก่อน หดผักก่อน เดี๋ยว
ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่น้องพอเพียงแหน่เด้อจ้า